ปัจจุบันนี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นนี่แหละ ในบ้านเรานี่ก็เหมือนกัน คนบ้านเราที่จะถูกรับการยกย่องเนี่ยเป็นคนของโลกที่ไม่ใช่ไปขอเขาเป็นเงี้ยนะบอกเขาเนี่ยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แต่บ้านเราเราไม่ได้สนใจคนพวกนี้เพราะเราไหว้หมาห้าขาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังหลงผิดกันระหว่างรัศมีดาวบนท้องฟ้ากับรอยตีนหมาที่สะท้อนแสงในโคลน เขาฆ่าเราได้ เขาเหยียดหยามเราได้ เขาดูหมิ่นถิ่นแคลนเราได้ เขาไม่เข้าใจเราได้ แต่จงอย่ายอมแพ้ จงทำงานต่อไป แล้ววันหนึ่งก็จะประสบชัยชนะ มนุษยชาติเนี่ย ฆ่าได้ เหยียดหยามได้ ดูถูกดูหมิ่นได้ แต่อย่ายอมแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีใครขานรับเสียงกู่ของเราแล้ว ก็พยายามใช้โลกนี้เป็นเวทีเถอะ สักวันหนึ่งเนี่ย คนเขาก็จะมองเห็น